ก็ช่วงนี้ก็เรียนครับแล้วก็ทำเบื้องหลังใช่เป็น
เบื้องหลังทำอะไร
ก็เป็น
เป็นต้นไม้เป็นก้อนหิน
หลังไว้นิดนึง
อ๋ออ๋อโอเคเป็นไร
เออ เชี่ยพูดแล้วนึกถึงแบบ <laughs> แบบละครเล่ากองไฟที่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่หยอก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 
นะครับ
อ๋อแต่เราก็เขียนเนื้ออยู่แล้ว
แล้วก็เขียนเนื้อด้วยครับ
เราเขียนเนื้อนี่ production เรายำเนื้ออยู่ตอนนี้เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่คนละอันกันหยอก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 
Smoke weed every day.
ก็เหมือน เหมือนว่าตอนนั้น
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอหวีให้อัตตาหน่อยฮะ เอาหยิบหวีหน่อยมีหวีอยู่นะโอเคเอาหวีมาหวีมาหวีมาอ่าโอเคครับขอบคุณอัตตา
สุด สุดยอดครับ
ครับผมครับผม เนี่ยรายรายการกูเซอร์มากมึงจะหวีตอนไหนก็ได้จะทำอะไรตอนไหนก็ได้อ่าเอาหวีหวีไปคุยไปก็ได้โอเค
ดีมาก ก็
เออ
ถึงไหนแล้วนะ ซึ่งซึ่งแบบเพลงชาติก็จะร้องเป็นแบบ
อ๋อ
four part อะพี่ four part ก็คือร้องประสานเสียง เออร้องประสานเสียงเป็นวงอะไรเงี้ยครับ
เชี่ย เชี่ยแล้วเรานะฮะมีภาพจากตรงนั้นให้เราดูนะฮะ ผมพูดเล่นนะฮะไม่มีนะครับผมกลับมาต่อฮะ
ไม่พี่ก็หมายถึงว่าแบบให้ใน sec ของตัวเองไปจัดจัดวงกันมาเองว่าแบบเออ
อ๋อ
week นี้ใครเล่นใครเล่นอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดมีแบบวงไพ่วงเหล้าอย่างนี้นะ
พี่
มึงเป็นคนไม่ตลกกับกูเลยอะอ่ะต่อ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  ก็จัดจัดวงจัดวงกีตาร์แจ๊สก็คนอยู่ใน sec กันก็ก็ทำวงกันมา
อ่า ครับ
อ่ะกลับมาก่อนกลับมาดูก่อน ไอ้นี่อันนี้ก็มาจี้ขยี้ปุ๊บแม่งฮาใหญ่เลย อ๋อ
คือคือมันเป็น skill ที่ควรควรจะมีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฝึกได้ด้วยการร้องออกมา
โน้ต อ๋ออย่างเวลาผมเห็นโน้ตเดียวที่เห็นเสียงก็เห็นโน้ตอุดมนี่แหละเห็นแล้วเห็นเสียงออกมาเลย
อะไรเงี้ย เสียงไงครับ
คุณผู้ชมนะครับผมหากพวกเรากำลังเที่ยวอะไรของมึงมันก็ไม่เบรกกู ไอ้บ้า
นี่ไง
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
พอจบหนึ่งห้องเราจะได้เปลี่ยนคอร์ดได้
อ๋อเหมือนจังหวะยกเนี่ยเหรอ
ไม่พี่หมายถึงว่าสมมติ
กูตอบอะไรมันตอบไม่ตลอดเลยตั้งแต่กูตอบกับมันมาเนี่ยกูไม่มีอะไรกูใช่พี่เลยสักอัน
คือคือถ้าเราถ้าเรา Day to you
อ๋อที่เขาเรียกว่าจังหวะสวิงอะไรเงี้ยคือนับ
โอเค
time change ที่ไม่เหมือนกัน
เอ่อ สวิงจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าแต่ว่า
อ่าไม่ถูกสักอันที่กูพูดไปอ่ากูโง่มากตอนนี้กูโคตรโง่เลย
แต่ว่า
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
แบบนั้น
แต่ถ้าเกิดสมมติจะเอาว่าเราตัดสินว่าโอเคไม่โอเคก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยเอาใครเป็นคนวัดมากกว่า
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่อยากจะตัดสินใครเพราะผมก็เคยคิดตลอดว่าแบบมึงมีเกณฑ์อะไรมาวัดวะแต่ส่วนใหญ่ผมอ่ะจะเอาสังฆทานธูปเทียนไปวัดมากกว่า
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คือยิ้มรอแล้วอะ
เห็นมึงยิ้มอ่ะ มึงรอมุกกูอ่ะ
แบบ
แล้วมึงก็ยิ้มขัดมุก
ง้างง้างมาอย่างเงี้ย
มึง
ง้าง
ชกมืดเลยเฮียอ่ะโอเคอันนี้ก็รู้เรื่องนี้ไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ